สุริยันจันทรา
สวัสดีพี่น้อง เอ่อ ตอนนี้ก็ น่าจะตีสี่แล้วแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้ออยู่ในสวนยางเลยเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะมืดแหน่จักหน่อยเด้อ เสียงก็สิบันเทิงอยู่ดอกครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับ อากาศเย็นดีครับ ฟังเพลงเย็นๆครับเฮ็ดงานไปเรื่อยๆเนาะ ว่าฮอดยามเวลาเฮ็ดงานเราก็ต้องตื่นมาเฮ็ดพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับคันแม่นว่าเกษตรกรชาวสวนยางเนาะ ส่วนผมก็ตัดแล้วล่ะครับ มื้อนี้ตัดบ่หลายครับ ตัดประมาณหกแถวครับ ก็ประมาณ หลายร้อยต้นอยู่ครับ หกแถวนี่ ตอนนี้น้องเพิ่นก็ตัดพู้นแล้วครับ อยู่ทางลุ่มตัดยังบ่ทันได้ขึ้นมาฮอดผมอยู่ ตอนนี้ผมแล้วแล้วเนาะ ผมก็ได้มาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่า เป็นจั่งใดชาวสวนยางพาราเรา ราคาบางหนึ่งก็คือสิร่วงแรงอยู่ดอกครับร่วงลงมาหลายบาทอยู่ จากสามสิบเนาะเหลืออยู่ยี่สิบสี่โอ้ ราคาก็หนักอยู่ครับ เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อน้องเพิ่นก็สิกรีดอยู่พู้นพู้นล่ะอยู่ทางลุ่มกำลังจะกรีดขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็น้องก็สิใช้เวลากรีดบ่ต่ำกว่าสามถึงสี่ชั่วโมงครับน้องกรีดครึ่งป่าครับมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นกรีดไปแล้วเนาะครึ่งป่า มันครบรอบกรีดแล้วอีกครึ่งป่ายังบ่ทันได้กรีดจักเทื่อว่าซั่น กรีดครึ่งป่าก่อน กรีดครึ่งป่านี่แล้วเพิ่นก็ต้องแล่นไปอีกประมาณเกือบสามสิบโลได้พี่น้อง ไปกรีดอีกป่าหนึ่งอีก ไปกรีดของพ่อเฒ่าเจ้าของ ก็ติดตามชมพี่น้อง
เอาละพี่น้อง ตอนนี้เราก็ มาย่างหงายกระโปะให้น้องเนาะเพื่อความรวดเร็วขึ้นอีก สเต็ปหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็ นี่ครับความอันตรายของชาวสวนยางเด้อพี่น้องเด้อ ที่จับตัวยางต้องเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องนี่อันตรายเลยครับถือไปดอกหนึงนี่ก็เรียบร้อยคือกันครับ จั่งซี้ก็ เราก็เนาะเพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องกำจัดเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้บ่ได้ครับเอาไว้ก็เดี๋ยวเป็นอันตรายแก่เจ้าของครับ นะ เดี๋ยวจั่ง กำจัดก่อนจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ หงายกระโปะต่อพี่น้อง เพื่อความรวดเร็วเนาะ เนี่ยครับ ก็คันแม่นว่าน้องน้องหงายเองแม่นบ่พี่น้อง มันก็สิช้าเด้อครับ เพราะว่า ถ้วยมันบ่มีน้ำยาง ฝนตกลมมาถ้วยเสียพี่น้อง น้องก็ต้องมาเยียงหาถ้วยอีกตามหาถ้วยอีกคันแม่นว่าเราเก็บ ขึ้นไว้ให้น้องก่อนมันก็สิเร็วขึ้นพี่น้อง พอยามคืนนี่ถือไฟแบตไปมันมันแนมยากพี่น้อง มันแนมยาก ลางเทื่ออยู่ อยู่นำขาเจ้าของยังแนมบ่เห็นเลยพี่น้อง โอเคเนาะ ไปเลยพี่น้อง น้องก็กรีดมาหลังอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง พู้นหมุนไฟแบต อยู่กลางจอมเลยพี่น้องเด้อ กรีดตามมาอยู่ เรื่อยๆ โอเคพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้องกรีดยางกัน ไปแล้วป่านี้ก็ไปป่าพุ่นต่อติ จักแถวอะ สามแถวสี่แถวนี่ ว่าแต่กรีดมาฮอดพี่แน่เลยเว้ยยังตัวนี้
ยังเลย
ตัวยปิ้วสะเลย
หนายังดำอยู่น่ะ สามมือย้ายบ่นี่
ประมาณสามมีด เนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้เมือก่อนน้องแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็กรีดไปเรื่อยๆแล้วครับ ก็สิเหลืออยู่ประมาณสามแถวพี่น้อง ผมก็หงายถ้วยไว้แล้วแถวหนึ่ง ก็สิเร็วอยู่แถวหนึ่ง ก็สิช้าอยู่สองแถวแหละพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าต้องคันแม่นว่าลมมันพัดถ้วยตกเนาะ ก็ต้องมาหาถ้วยเองอีก นี่ก็สิได้เมือบ้านก่อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวช่วง ช่วงเช้าก็สิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปในการเฮ็ดยางเป็นจั่งใด นี่ยังบ่ทันจบขั้นตอนเด้อพี่น้อง อันนี้คือการกรีดเอาน้ำยางพี่น้อง ยางก้อนถ้วยเขา ขั้นตอนก็เป็นจั่งใดแหน่ เดี๋ยวตอนเช้ามาเบิ่งกันอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นี่ก็เช้าแล้วเนาะ ก็สิได้เวลาหยอดกรดแล้วแหละพี่น้อง หยอดน้ำกรด ก็เดี๋ยวติดตามเบิ่งกันพี่น้อง ว่าขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นจั่งใดเนาะ ไปเดินทางกันเลยพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปฮอดสวน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่สวนนะพี่น้องเนาะ ไป เอ้าพี่น้อง นี่ผมก็มาฮอดสวนเรียบร้อยแล้ว ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิพร้อมลุยแล้วพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งบ่จักถ้วยเด้อพี่น้อง วิธี แล้วก็เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ ว่าขั้นตอนนี้ มันก็บ่ได้ยากดอกพี่น้อง แต่มันก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะ ใช้เวลาเฮ็ดแหน่จักหน่อย เอาติดตามชมพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง หลังจาก
เราหยอดน้ำกรดเรียบร้อยเนาะ เราก็มาเช็กเบิ่งว่า มันแข็งดีบ่ มันได้ตามเวลาที่เรากำหนดบ่ ในสภาพอากาศที่ว่า ฝนมันสามารถตกได้ทุกเมื่อนะพี่น้อง เราก็ย่างมาเช็กเบิ่งว่าเราผสม น้ำกรด ได้สัดส่วน
ส่วนมันบ่ให้ยางมันแข็งตาม
เวลาที่เราต้องการได้บ่
แล้วก็เช็กกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ เอานิ้วจิ้มเบิ่ง
เบิ่งโลดครับ เนี่ย
สิก็ ถือว่าโอเคพี่น้อง โอเคอยู่ ถือว่าโอเค แห้งแล้ว อีกบ่เกินชั่วโมงหนึ่งก็แข็งแล้วพี่น้อง
ถึง
ฝนตกมาก็
บ่มีผลหยังเนาะ น้ำยางก็ยังเหลือคือเก่า อันนี้ก็ เป็น
ยาง
สองมีดเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อยางสองมีดว่า มันได้หลายส่ำใด
นี่แหละพี่น้อง ยางสองมีดเด้อ แต่ละต้นมันก็ออกบ่ส่ำกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าถ้วยใหญ่อยู่ ถ้วยเบอร์แปดพี่น้อง ก็ถือว่าถ้วยใหญ่เนาะ แต่ยางแต่ละต้น ผมบอกกันเลยว่า ต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์มันก็ออกหลายเนาะ ต้นน้อย มันก็สิออกน้อยตามจำนวนไปเรื่อยๆ เทื่อสิเต็มนี่บ่ต่ำกว่า เก้าคืนพี่น้อง แปดเก้าคืนเห็นบ่จั่งซี้ต้นมันบ่ใหญ่เนาะบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าอายุยางมันได้ เจ็ดปีขึ้นไปก็สามารถเปิดกรีดได้นะ เนาะ นี่ก็ น้อยครับออกน้อยครับสองมีดเด้อครับนี่สองคืนคือว่ากรีดสองคืน นี่สิหลายแหน่จักหน่อยอีก จั่งซี้ล่ะครับก็สิคละเคล้ากันไป หลายแหน่น้อยแหน่ ตามขนาดของต้นยางเนาะ เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ เสร็จ แล้ว งานหน้างานณตรงนี้ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอเคครับ โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ ปิดคลิปแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ